อีกแล้ว ตั้งได้บ่เทียนเนี่ย
ไม่ได้เดินพระอาจารย์ถาม
เฮ็ดให้มันตั้งได้เบิ่งเอามาจูดเบิ่งไป
นี่นั่นก็มีกระถาง
มาตั้ง เอากระถางมาตั้งเบิ่ง
เอากระถางมา
นี่กระถางตัวนี้ล่ะนี่ เอามาสูบลงลองตั้งเบิ่งจุดไฟขึ้นเบิ่ง
แล้วมีแค่ตัว
เอาถวายแล้วก็จุดตัว ตั้งลงแยะ ถมเลย นี่มันเดียงให้มันเดียงตั้งงามๆเอามาจุดนี้เอาไฟจุดเบิ่งมัน
มาติดกับพญาเด่น
เสี้ยนผสมสี เสื้อคนหน่อย มันจะผสม
เอาเทียนมาจุดก่อน
ก็ไฟบัวไอ้ดอกมันที่
มันสิ
เหยียบคน
กับไฟสิ
ใส่
ได้อีดอกนะ คือ ให้เขามาตั้งเติมอีก ยกขึ้นมาว่าค่อยๆยกเขาตั้ง
สิลง
มาลงดอก ตั้งทันละ เฮ็ดบ่คือหมู รอเทียนใส่เอง ประเพณีตะกี้เพิ่นให้เพิ่นรอเทียนแล้วเนาะ เอา
เสี้ยนปั่นถูกเลย
คือรอเทียนปั่นธูปเฮ็ดธูปเป็นอยู่บ่
ถูกครับเพื่อยังโบก
โอ้
คนภาษา
พี่นาเฮ็ดเด้อ
มี
เฮ็ดแบบโบราณโบราณแน่ตัว
ไหนจ้านจ้าน
เฮ็ดแบบ เอิ้นบ้านนอกปั่นธง รอเทียนสำหรับพรรษาซื้อเอาก็ได้ให้มีเงินหลาย แต่ว่าพระเฮ็ดประเพณีซื้อดอกเพราะมัน ได้เห็นอดีต แปลว่าขี้เพิงมาแต่ไสล่ะ ท่านเด่น
หมุนไม่เหลือเลย
เหรอ ที่เทียนที่เพิง
โอ้โห
มันสิ
ตัวละ มันโง่อย่างตาม
เพิ่นเท่าใดก็สร้างมันเถาะเอาเฮ็ดได้บุญ เฮ็ดของเฮ็ดยากเด้นั่นติ เทียน การหล่อเทียน การ สร้าง บุญกุศล กับเปรียบคือกันกับความเป็นคนของเรานี่แหละ เทียน ขี้เผิงลางคนก็หูแต่ขี้ลางหูก็ลางคนก็หูแต่เทียนนะหูแต่เทียน เห็นแต่เทียนเป็นแท่งบ่ฮู้ว่าเทียนเขาเอาเฮ็ดเขาเอาอีหยังเฮ็ดนะบ่ฮู้เลยลางเทื่อ ขี้เผิง หรือว่าไข สัตว์ ไขขี้ไขสัตว์นะไขมันสัตว์ ไขงัวไขควายไขปลา ไข น้ำมัน บางทีก็ขี้เผิง ขี้เผิงก็มาแต่ห้าง เพิง เพิงก็ไปหา น้ำหวานมา กินขี้ดินกินหยังมาแหน่ปุ๊บเอามาเฮ็ดห้าง ไปหา ยางใหม่ มาเฮ็ด จังมาเป็นห้างเพิงนั่งเพิงแล้วเอาก็ไปเอาห้างแป้วเพิง เพิงมาก็มา เอาห้างมันมาปั่นเอาห้างมันมาต้ม ก็ได้ขี้เพิงมา ได้ขี้เพิงมาแล้วล่ะ เห็นว่ามันติดไฟก็เอามาเฮ็ดเทียนใส่ก่อน นั่นคือ เขาเอ่นว่าองค์ประกอบของมัน องค์ประกอบของเทียน มีแต่ขี้เพิงบ่มีใส่เทียนกับจุดบ่ได้คือเก่า ใส่เทียน ก็เป็นฝ้ายเป็นด้าย ก่อนสิเป็นด้ายก่อนสิเป็นฝ้ายมากก็มีกกฝ้าย เอามาปั่นเป็นดอกออกมามันแห้งก็เอามาปั่นเอามาฝันเข้ากัน จังเป็นเส้นด้ายออกมา เอาไปเฮ็ดผ้าแพรใส่ก็ได้เอามาเฮ็ดใส่เทียนนั่นคือองค์ประกอบของมันเอามาลอมาต้ม ขี้เทียนขี้เพิงขึ้นใส่บังใส่ล้อมเข้าไปใส่เข้าไป เอามาจุดก็ได้แสงสว่าง ได้ประทีปโคมไฟได้แสงสว่าง ได้ เพื่อสิให้มองเห็นนะ เวลายามเมืองค่ำกลางคืนยามมันมืดนะ นั่นคือองค์ประกอบแล้วก็การสำเร็จขึ้นมาของ การใส่ มีแสงสว่างมีประทีปโคมไฟใส่สำหรับพระสงฆ์องค์เจ้า นะชีวิตของเฮาก็คือกัน ชีวิตของเฮาก็เปรียบเสมือนกับเทียน ที่ไต่ ก่อนสิได้ความสุขมาทุกสิ่งทุกอย่างต้องดิ้นรนศึกษาตั้งแต่น้อยจนใหญ่ ภาคเพียร หาความรู้ หาการศึกษา เรียนรู้การประกอบ สัมมาอาชีพการทำหน้าที่การงาน ต้องผสมประสานเข้าทุกอย่าง กว่าสิได้ความสุขมาทำมาหากินด้วยน้ำพักน้ำแรง ก่อนสิปั้น ฐานะสร้างฐานะขึ้นมาได้เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาคือกันกับเทียนเบิ่งก็สวยงาม จุดก็มีแสงสว่างนะยามมืดยามทุกข์ก็พอได้เห็น ยามกลางค่ำกลางคืนชีวิตของเฮาคือกัน การทำมาหากินการใช้ชีวิตมันมีทั้งสุขทั้งทุกข์มีแต่ความลำบากมีทั้งความลำบากมีทั้งความสุข บางที่ต้องมีน้ำหูน้ำตาบางที่ต้องเหนื่อยต้องล้าบางที่ต้องคับแค้นจิตใจ ก็สู้กับผ่านอุปสรรคมาได้ จึงเลี้ยงชีวิตได้เลี้ยงตัวเองได้เลี้ยงสามีภรรยาเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ได้ สงเคราะห์ กับสาธารณชนสงเคราะห์พี่น้องเพื่อนมิตรสหายได้นั่น แต่ว่า เฮาให้มองเห็นตามความเป็นจริงของชีวิต ก็คือ มันบ่แม่น สาระแก่นสารอีหยังคือกันกับเทียนเล่มหนึ่งเมื่อถึงจุดที่สุดแล้วของความสุขแล้วสุดท้ายก็เหมือนกันกับเทียน ถ้าจุดใส่ไปเรื่อยใส่ไปเรื่อยมันก็คอยละลายหายไปชีวิตของเฮาคือกันแม้สิมีความสุขแม้สิมีความทุกข์ แม้สิ ได้ดังใจบ้างบ่ได้ดังใจบ้างสุดท้ายก็คือกันกับเทียน จุดไปเรื่อยจุดไปเรื่อยใส่ไปเรื่อยใส่ความสุขไปเรื่อยใส่ชีวิตไปเรื่อยมันก็คอยละลายหายไปละลายหายไป สุดท้ายก็เบิดทั้งใส่เทียนก็เบิดทั้งเทียนคือกัน จุดจบของชีวิตมีอยู่ส่ำนั้น ละลายหายไปหมดนะทุกสิ่งทุกอย่างก็กลับคืนสู่สภาพเดิมคือบ่มีหยังเดิน เป็นโมฆะ ชีวิตเป็นโมฆะบ่มีไรบ่มีความเป็นสาระแก่นสารหยัง นั่นคือการใช้ชีวิตไปตามธรรมชาติมันก็มีความสุขอยู่ดอกแต่มันเบิดประโยชน์ถึงซื่อๆพระพุทธเจ้าเพิ่นจึงให้แสวงหาอริยทรัพย์คือความสุข ทรัพย์อันประเสริฐบุญกุศลคุณงามความดี เครื่องปลื้มจิตปลื้มใจนะ มีความปลื้มจิตปลื้มใจมีเครื่องระลึกแล้วให้มันมีความสุขปลื้มจิตปลื้มใจ เบื้องต้นคือทานคือการเสียสละเนี่ยให้เฮาแนมเห็นความสุขที่มันเกิดขึ้นจากการให้ทานหรือว่าความเสียสละการจาคะออกเฮามีทรัพย์สมบัติที่หาเงินหาทองได้หลายปานใด อยู่ดีไม่แห้งปานใดก็สร้างมันแนมเบิ่งกันดอกมันแนมเบิ่งกัน หาเงินหาทองมาได้ก็แนมเบิ่งสามีภรรยาแนมเบิ่งลูกเบิ่งหลานแนมเบิ่งพ่อเบิ่งแม่อยากให้คนอื่นมีความสุขอยากให้บุคคลที่เฮารักมีความสุขอยากให้อยู่สุขสบาย นั่นเพิ่นว่าหัวใจของทานคือความอยากให้ อยากมอบความสุขให้คนอื่นอยากมอบความสุขให้ตนเองนะแม่นสิได้มาเก็บกำหลายปานใดก็สร้างคันเอามาเสื่องไว้ผู้เดียวเอามาหูอยู่ผู้เดียวบ่มีความสุขเด้มันฮ้อนมันห่มอยู่ซั่นนะแต่ว่าคันได้ใช้ทรัพย์ออกแต่การเสียสละออกนะว่ามันเกิดความปลื้มจิตปลื้มใจ ได้ให้สามีได้ให้ภรรยาได้ให้พ่อแม่ได้เลี้ยงลูกบุตรหลานนั่นเกิดความภาคภูมิใจขึ้นมาการมีความคิดมีความเห็นจังซั่นเพิ่นเรียกว่ามีปัญญานะเมื่อมีปัญญาก็เห็นบุญ เมื่อเห็นบุญมีปัญญาเห็นบุญเพิ่นเรียกว่ากุศลธรรม ความฉลาด ในการเห็นธรรมะนะก็เกิดความสุขขึ้นมาได้นั่นเป็นอริยทรัพย์เบื้องต้นคือทาน นะ เฮา คนเฮาอยู่บนโลกได้มีความสุขอยู่ได้เพราะผลของทานได้เพราะมีนิสัยของทาน วรรณะ ต่างๆ โภคะสมบัติต่างๆเกิดขึ้นส่วนใหญ่ก็คือบุญทานนั่นแหละเฮาถึงเก่งเรื่องเฮ็ดบุญเรื่องเฮ็ดทานมันเป็นนิสัยถ้าว่าเฮ็ดบุญนี่ชาวพุทธนี่ กระตือรือร้นโลดเก่ง นั่นคือการให้ทานมันเป็นความอุดมสมบูรณ์ของวรรณะ ของโภคะ เฮาจึงมีการสั่งสมบุญกุศลอยู่ตลอดเวลา สูงขึ้นไปนั่นก็รักษาศีลนะสิรักษาศีลได้ก็ต้องมีปัญญาคือกัน ถ้าบ่มีปัญญาก็รักษาศีลบ่ได้เด้ก็เห็นว่ามันศีลมันเป็นเรื่องนอกติดนอกโตนอกกายของเฮาเป็นเรื่องของพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าบ่แม่นเรื่องของเฮา นั่นคือเฮาบ่ทันได้พิจารณาบ่ทันได้รู้ความหมาย มันก็เลยเป็นเรื่องยากการรักษาศีล แต่การทำบุญคือกันถ้าบ่มีปัญญาบ่ได้ฟังก็บ่รู้จักบุญนะ ศีลก็คือชีวิตของเฮานั่นแหละหากเฮารักฮักชีวิตเฮาก็คือเฮารักษาศีลนั่นล่ะ ศีลก็คือทรัพย์ของเฮานั่นล่ะเฮาบ่อยากให้ไผมาขโมยนั่นล่ะคือการรักษาศีล ทรัพย์สมบัติบุตรธิดา ลูกสามีภรรยาบ่อยากให้ไผมาตัวมาต้มมาของมาแวะนั่นล่ะเพื่อนว่ารักษาศีล วาจาของเฮาการพูดจาบ่อยากให้ไผมาด่าบ่อยากให้ไผมาโกหกบ่อยากให้ไผมาหลอกลวง บ่อยากให้ไผมาต้มมาตัวเอานั่นแหละเพื่อนว่าศีลนะสุขภาพร่างกายของเฮา แต่บ่ติดสุราเมรัยบ่ติดยาเสพติดบ่เกิดโรคเกิดภัยขึ้นมาในภายหลังเวลาเฒ่าแก่มานั่นแหละเพื่อนว่ารักษาศีล นั่นถึงเฮาสิรักษาบ่ได้แต่ว่าเฮาใช้ปัญญาพิจารณาเฮาก็เห็นศีลนะเมื่อเห็นศีล เมื่อใดเฮาทำผิดศีลไปเฮาก็สิฮู้ว่าโทษมันเกิดขึ้นมาจากการบ่มีศีลนั่นมักเล่นมักเที่ยว ติดยาเสพติด มักลักมักเล็กขโมยหน่อยมักเบียดเบียนทะเลาะวิวาทนั่นเพิ่นว่าผิดศีลมันก็เกิดความทุกข์ขึ้นมาอย่างสั้น นะ คือมันเป็นบุญกุศลเกิดขึ้นมาโดยเฉพาะศีลเนี่ยแหละมันครอบงำ ศีลนี่เป็นโภคาของ เทวดาเนี่ยถ้ารักษาศีลโดยเป็นอัตโนมัติคือคิดอยู่อย่างสี่ละนี่ ให้ท่านเล็กน้อยแต่ว่า มีจิตใจที่บ่เบียดเบียนบ่ผูกอาฆาตพยาบาทจองเวรบ่เป็นคนมากๆลักเล็กขโมยน้อยจังซี่ ถึงให้ท่านบ่หลายก็สร้างแต่ว่าก็ตั้งอยู่ในศีลนี่ เรียกว่าสุคติภูมิคือ เทวดานี่เกิดขึ้นออกจากเทวดาก็ มาเป็นมนุษย์ได้ทันทีเลยเด้ย้อนศีลนี่ล่ะเพราะหยังพอจิตใจมันบ่โกรธบ่โลภบ่หลงบ่พยาบาทนะความบ่โลภถ้าโลภมันก็เป็นลักของเขา ถ้าโลภมันก็สิจ้องว่าเขาถ้าโกรธมันก็สิว่าเขาได้ทำลายเขาได้ โกรธถ้าโลภถ้าหลงมันก็คือบ่มีศีลนั่นล่ะมันก็เป็นนิสัยของสัตว์เห็นว่าสัตว์มันเกิดมาโดยนิสัยของมัน เกิดมาโดยความโลภกินเท่าไรก็บ่พอคืองัวควายกินอยู่เบิดมื้อก็บ่พอมันโลภ นิสัยของโลภมันเป็นจังซั่นสัตว์สาว่าสิ่งคือกันกินบ่หูจักอิ่มคือกันกับปลานี่เอาอาหารให้หลายปานใดก็กินกินแล้วก็ท้องแตกตาย นั่นคือนิสัยของความโลภเป็นจังซั่น สัตว์สาว่าสิ่งคือกัน บ่มีว่าสิขอมีแต่ลักอย่างเดียวนะ หมูหมากาไก่นี่เอาเขาไว้ที่ว่างไว้บ่ดีนี่มันเอาเลยเด้บ่ได้ขอขาบแล่นนี้เลยนั่นคือ เดินว่ามันเกิดจากความโลภ กัดกันตีกัน บ่เลือกพ่อบ่เลือกแม่ เวลาสิ เสือบหน่อซอพันธุ์ก็บ่เลือกพ่อเลือกแม่คือกันสัตว์สาวาสิ่งนั่นคือเดินว่า อาการของทุศีล นิสัยของการทุศีลจังซั่นมันก็เฮ็ดให้ไปเกิดเป็นสัตว์นิสัยมันเป็นจังซั่น ส่วนคนของเฮาเป็นปกติบ่มักฆ่าบ่มักลักบ่มักพูดปดบ่มักโรคภัยไข้เจ็บบ่มักความเบียดเบียนนั่นเรียกว่าปกติของคนศีลจึงเป็นความปกตินะ นั่นก็คือความงามมันเกิดขึ้น อันที่สามคือภาวนาทำลายจิตใจให้มันสงบเยือกเย็นให้มันเป็นปกติบ่โกรธบ่โลภบ่หลงภาวนาอย่าให้จิตใจมันโกรธอย่าให้มันโลภอย่าให้มันเกิดความพยาบาทผูกอาฆาตจองเวรกับไผ นั่น ถ้ามีสามอย่างแล้วมันก็งามเด้อคนจะงามงามที่ใจใช่ใบหน้าคนจะสวยสวยจรรยาใช่ตาหวาน คนจะแก่แก่ความรู้ใช่อยู่นานคนจะรวยรวยสินฐานใช่บ้านโต นะ ถ้าเฮามีสามอย่างแล้วปุ๊บมันก็คือกันกับ เฮาเอาขี้เผิงเฮาหาขี้เผิงเฮาหา ฝ่ายมาปั่นมาปอมารอเทียนเขา เป็นรูปเป็นแหล่งเขามันก็งามแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้สามารถที่นำทางจุดเป็นแสงสว่างนำทางสู่กับความมืดได้ นะถ้ามีสามอย่างนี้เฮาสิอยู่กับโลกเป็นปกติบ่ว่าสิทำการทำงานเฮ็ดหยังก็สร้างเฮาสิอยู่เป็นปกติ มีการให้ทานมีเสียสละมีการรักษาศีลเจริญสมาธิภาวนา สั่งสมบุญกุศลใจมันดีเป็นคนมีมิตรมีไมตรีดีปุ๊บบ่ว่าสิเฮ็ดอาชีพอันใดก็ ทำมาค้าขึ้นเฮ็ดหยังก็สบายหั้นนะ ไปใส่มาใส่บ่ว่าสิเป็นเกษตรกรเป็นพ่อค้าเป็นข้าราชการเป็นหัวหน้าเขาเป็นเจ้าคนนายคนก็สร้าง ถ้าขาดคุณธรรม สามอย่างนี่ ถึงมีแล้วกับบ่เจริญแต่ว่าถ้ามีแล้วก็จะเจริญยิ่งขึ้นไปนะ แม้แต่อานิสงส์ของท่านเนี่ยพุทธเจ้าคุณบอกว่าแม้แต่ความปรารถนาเป็นพระราชามหากษัตริย์ผู้สำเร็จในการให้ท่านนี้ถึงวรรณะของความเป็นพระราชามหากษัตริย์ได้นั่นได้ บ่ธรรมดาได้เฮาสั่งสมไปเรื่อยๆสั่งสมไปเรื่อยๆบุญบารมีมันก็เกิดขึ้นนะบ่แม่นว่าต้องขนออกมาให้จนเบิดได้แต่ว่าให้มันมีนิสัยในการช่วยเหลือบุคคลอื่นบ่จำเป็นต้องว่าเป็นพระสงฆ์องค์เจ้าก็ได้หาช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยากเล็กๆน้อยๆย่ำ เป็นขังเป็นข้าวไปเฮาก็ช่วยเหลือกันไปญาติพี่น้องเพื่อนมิตรสหาย บ้านใกล้เรือนเคียงก็ช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูกันไป ให้ความโห่ให้วัตถุเข้าของมันเกิดว่าการให้เบิดนั่นล่ะ อันสิเกิด เป็นที่รักซึ่งกันและกันผู้ให้ก็ย่อมเป็นที่รักนะ ผู้ได้รับก็ย่อมคิดถึงบุญคุณนะ บุญคุณเกิดบุญคุณมาต่อกันมีต่อกันปุ๊บก็เป็นญาติเป็นเชื้อสายกันเพิ่งพาอาศัยกันได้บุญกุศลนั่นก็ค้ำสู้เฮาคือเก่าได้บ่เห็นว่าบางเทื่อเฮาทำการทำงานคือสิทุกข์คือสิยากคือสิเหียนสิฮอดเขานี่แต่ว่าก็มีคนมาซอยคือเก่าหรือว่ามีแนวมาเฮ็ดให้มันบ่ได้ตกทุกข์ได้ยากนั่นคืออานิสงส์บุญของเฮาเด้นั่นบ่แม่นหยังเด้ แต่ว่าถ้าบ่มีบุญมื้อนี้ไปจับอีหยังขึ้นก็มีแต่แนวเพแนวพังมีแต่แนวเหียนเขามีแต่แนวเฮ็ดอีหยังขึ้นก็บ่เป็นไปเบิดอรรถนั่นเรื่องมันบ่มีบุญนะถ้าบ่มีบุญเป็นจังซั่นเฮ็ดหยังมันก็บ่เจริญนั่นนะ สิเฮ็ดหยังก็มีแต่แนวทุกข์แนวยากบ่มีแนวมาซอยบ่มีแนวอะไรขัดข้องหมองใจเขาไปเรื่อยๆเอาไปเอามาก็กลายเป็นคนที่ บ่มีบุญมีบารมีนะแต่ว่าถ้าเฮ็ดอีหยังแล้วปรารถนาอีหยังแล้วมันทุกข์มันยากมันคือทุกข์มันยากมันเจนี่ผมมันก็ มีขึ้นมาคือเก่ามันก็เป็นขึ้นมาคือเก่าบุญเป็นอย่างสั่น คือกันเห็นบ่คืออนาถบิณฑิกะเศรษฐีโอ้ยให้ทานจนเทวดาประณามพุ่นเด้บ่มันธรรมดาเด้ นั่นคือเป็นอริยพระอริยเจ้าแล้วนะอนาถบิณฑิกะเศรษฐีให้ทานแก่พระสงฆ์ของเจ้าให้ทานแก่คนขอทานนี่แจกโลงทานในหน้าบ้านนี่ยามมื้อเช้ากูเช้า แจกโลงทานเฮ็ดโลงทานตั้งโลงทานขึ้นแนวคนรวยเนาะแต่คือเพิ่นก็รวยอีหลีเศรษฐี นี่เงิน เป็น ร้อยโกดพันโกด โกดหนึ่งก็10 ล้านขึ้นเบิ่งดีล่ะ ยามมื้อเช้านี่แจกทาน นิมนต์พระสงฆ์องค์เจ้ามารับทานอยู่เลย ญาจกขอทานผู้ใดขาทาสบริวารบ่มีแนวกินก็มาเอาขนเอานะมากินข้าว แจกอยู่คู่มือแจกอยู่คู่มือทรัพย์สมบัติหายเบิดที่บาดมันเบิดเป็นนะ <laughs> บ่แม่นว่าให้บุญทำบุญแล้วมันเบิดบ่เป็นเด้มันเบิดเป็นคือกันนะแต่ว่าอนาถบิณฑิกะเศรษฐีเพิ่นก็บ่ได้เสียดายเด้ล่ะ เพิ่นบ่ได้เสียดายว่าโอ้ยเฮาให้ทานจนเบิดเฮาสิทุกข์บ่เพิ่นมีแต่ความปลื้มปิติยินดีใจ ผู้เห็นบุญเห็นคุณก็ ซอยเหลืออนาถบิณฑิกะสิอู้หงายหลองปังงางแล้วบัดนี้มีล่ะ <laughs> บ่เป็นหยังดอก <laughs> ตกใจล่ะ ให้ทาน จนเบิด เทวดาผู้เพิ่นเป็นมิจฉาทิฏฐิเพิ่นอาศัยอยู่ซุ้มประตู ได้โอกาสแล้วบัดนะ นั่นเพิ่นว่า ย้อนท่านให้ท่านนั่นล่ะให้ท่านหลายโพดเพิ่นว่า นะ ปัจจังไดบุญบ่ซอยท่านเลยเพิ่นว่า เทวดามาติอนาถบิณฑิกาเศรษฐีโอ้ยย้อนเจ้าให้ท่านนั่นแล้วนะเจ้าจังเบิดบ่มีไผซอยเจ้าเห็นบ่นี่นั่นล่ะ โอ้ยอนาถบิณฑิกาเศรษฐีเขียนบักใหญ่เลยแล้ว ขึ้นคือกันบ่มันเขียนดอกขึ้นโอ้ยเจ้าเป็นไผนี่วะเจ้าคือบ่ออกจังซี่เพิ่นว่าข้าพเจ้าเป็นเทวดาแล้วลูกเทวดานี่อาศัยกงไม้อยู่หน้าเฮือนนี่ ซุ้มประตูนี่ว่าไปเจ้าตรงนี้ไปโอ้เทวดาอยู่บ่ได้เลยฮ้อนหนเลยถึกอนาถบิณฑิกาเศรษฐีไล่หนี ไปเจ้าบ่ต้องมาอยู่ใน บ้านเฮือนข่อยบ่ต้องมาอยู่ในภูมิเจ้าที่ข่อยเจ้าจงไปอยู่ที่อื่นว่า โอ้ยไล่เทวดานี้เทวดาหัวสิแตกแล้วอยู่บ่ได้ไปอยู่บ่ได้คือกัน อยู่บ่ได้เพราะเขาบ่ให้อยู่เด้เจ้าที่บ่ให้อยู่เจ้าบ้านบ่ให้อยู่เทวดาก็อยู่บ่ได้คือกัน ไปเดือดร้อนฮ้อนผลพระอินทร์ผลไปเขาเผาพระอินทร์เฮ็ดจังได๋จะอนาถบิณฑิกะเศรษฐีสิให้ โกรธให้ข้าพเจ้าเนาะห่วย พระอินทร์ก็ว่าพูดแล้วไปหาพุทธเจ้าพูดแล้ว พุทธเจ้าไปหาพุทธเจ้าหรือว่าอีกอย่างหนึ่งว่านะทรัพย์ของอนาถบิณฑิกะเศรษฐีท่านจงไปนำมาคืนให้ว่า นำมาคืนให้อนาถบิณฑิกะเศรษฐี ทรัพย์อันใดเขายืมไปแล้วอนาถบิณฑิกะเศรษฐีใจดีบ่เอาคืน กัดจงไปดลใจให้เขาเอามาคืนทรัพย์ตรงใดที่อนาถบิณฑิกะเศรษฐีฝังไว้ลงไว้ลืมกับไปดลใจให้เพิ่นเห็นไปขุดขึ้นมาให้เพิ่นตัวใดมันตกน้ำไปแล้ว ตกน้ำตก ไหลไปแล้วไหลไปแล้วก็ไปนำมาคืนให้ เทวดาก็เฮ็ดจังซั่นล่ะบัดนี้เฮ็ดจังซั่น ตัวใดทรัพย์สมบัติอันใดเขายืมไปแล้ว อนาถบิณฑิกะเศรษฐีนี่ให้ยืมนี่ซ้ำให้เลยหั่นนะว่าง่ายๆ <laughs> เขามีอยู่บ่เขายืมเงินบ่ให้นี่โอ้ยคิดแล้วคือดี แต่ว่าอนาถบิณฑิกะเศรษฐีนี่ยืมแล้วซ้ำขอได้หั่นนะ เพิ่นใจดีเพิ่นอนาถบิณฑิกะเศรษฐี เขาให้เขายืมเงินจังซี่กะคิดในใจแล้วเฮาบ่คืนดอกจังซั่นนะ คนบุญหลายเนาะคนบุญหลายไปจังซั่นเฮาบ่เอาคืนดอกได้ก็แล้วบ่ได้ก็แล้วสันนาเพิ่นบ่ได้ทวงถามดอก เทวดาก็ไปดลใจ เขาเอาเงินมาคืนทรัพย์สมบัติทั้งหลายก็เกิดขึ้นมาคือเก่า งอกเงยขึ้นมาคือเก่า อนาถบิณฑิกาเศรษฐี แต่ว่าก่อนนั้นเพิ่นถามพระพุทธเจ้าเด้ นะพระสงฆ์องค์เจ้าหรือว่ายาจกขอทานก็ไปหาหม่อง เศรษฐีคนอื่นที่เขามี แต่พระไอ้อนาถบิณฑิกาเศรษฐีแบบ ก็มีพระมาโปรดคือเก่าหั่นละแต่ว่าเป็นพระอริยเจ้าพระปุถุชนคนธรรมดาแสวงหาลาภสักการะก็ไปหาคนร่ำคนรวยไปหาหม่องมันมีอยู่สุขสบายไปบิณฑบาตที่อื่นก็มีแต่พระอริยเจ้า ผู้เห็นคุณมันนี่มันก็มาโปรดอนาถบิณฑิกาเศรษฐีคือเก่า ก็เหลือแต่เข้าไปบ้านเฮานี่แล้ว เข้าไป เข้าไปเกียนนะเข้าฮักนะห้ำนะ เอามาล่อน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 เอาบ่แม่นถูกซ้ำหนึ่งไหน ความเบิดของอนาถบิณฑิกาเศรษฐีนั่นเหลือแต่เข้าไปกับ ตะเกียบพักเสียนไม่เฮ็ดสม <laughs> สมพักเสียนน่ะนะเอามาเฮ็ดสมพักเสียนกับน้ำนะนมสมพักเสียน ถวายพระสงฆ์องค์เจ้า ขอทาน ก็เฮ็ดแจกคือเก่าหั่นล่ะผู้ใดอยากจังซี่มัน ค้านความทุกข์ความยากเพิ่นก็ถามพระพุทธเจ้าโอ้ยข้าแต่พระองค์ผู้เจริญท่านของข้าพเจ้าผู้ยากไร้แต่ก่อนข้าพเจ้ามีทรัพย์สมบัติมากมาย กายกองให้ทานอันปาณีตให้อาหารปานอันปาณีตให้วัตถุเขาของอันปาณีต เดียวดีท่านของข้าพเจ้าเป็นท่านอันเลวเป็นท่านอันหยาบนะข้าพเจ้าสิมีอานิสงส์ท่านของข้าพเจ้าสิมีอานิสงส์ซ้ำเก่าอยู่บ่ พุทธเจ้าสิรับพระองค์สิรับท่านของข้าพเจ้าอยู่บ่พระสงฆ์องค์เจ้าสิยินดีในท่านของข้าพเจ้าอยู่บ่อานิสงส์ของท่านข้าพเจ้าสิมีสำคัญอยู่บ่ครับของประณีตเลิศเด้อคือแต่ก่อน พุทธเจ้ามันก็บอกว่ามันอยู่ที่เจตนา มันอยู่ที่ความบริสุทธิ์ของเฮา ของท่านของเฮา อาตมาถึงบอกว่าบ่ต้องหาเงินหาทองมาให้หลายดอกพระนี่ ให้มีความมีเจตนาในสิ่งที่เฮาสิให้ทานมันเป็นของบริสุทธิ์มันสิมีมูลค่าก็ดีบ่มีมูลค่าก็ดีแม่นคำเขาก้อนเดียวก็ดีอาหารเล็กน้อยก็ดี เฮาทำมาหากินขึ้นมาแล้วของเฮามันเป็นของที่บริสุทธิ์หมดจดบ่ได้ไปลักของเขามาบ่ได้ไปขโมยของเขามาบ่ได้ไปคดโกงของเขามาบ่ได้ไปฆ่าเขามา จังซั่นเพิ่นเอิ้นว่ามันเป็นของบริสุทธิ์บริสุทธิ์เฮาได้มาด้วยน้ำพักน้ำแรงของเฮาเอามาเสียสละเจือจุนออกเป็นข้าวน้ำทำปลาเป็นอาหารเป็นแพร่พันธุ์เป็นเสนาสนะยุกยารักษาโรคนั้นบริสุทธิ์แล้วนะพุทธองค์เพิ่นก็บอกว่า ท่านของท่าน มันก็ยิ่งมีอานิสงส์กว่าอีกนะคุณเด้ ยิ่งมีอานิสงส์กว่าที่ท่านเคยเฮ็ดด้วยอาหารที่ประณีตเพราะหยังพอมันสิเบิดเหนื่อยเบิดโตแล้วเพิ่นก็ยังให้คือเขาอยู่นะอนาถบิณฑิกาเศรษฐีโอ้ดีใจแล้วอนาถบิณฑิกาเศรษฐีปลื้มจิตปลื้มใจขึ้นมาโอ้ดีดีดีพระพุทธเจ้าพระสงฆ์เพิ่นบ่ได้นะรังเกียจทานของเฮาบ่ได้รังเกียจทานอันเลวของเฮา นะมีความยินดีปลาบปลื้มยินดีโอ้ใจก็ดีขึ้นมาเลยนั่นที่ การให้ทานการแสวงบุญของเฮาคือกันมันอยู่นำเจตนาของเฮาเนี่ยเจตนาแล้วก็วัตถุเข้าของแล้วก็ศรัทธาแล้วก็ความบริสุทธิ์ของ พระสงฆ์องค์เจ้า นะความบริสุทธิ์นั่นหมายถึงว่าการชำระกิเลสเป็นผู้มีความโลภหน่อยเป็นผู้มีความโกรธหน่อยเป็นผู้มีโมหะเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อจะละความโลภความโกรธความหลงเป็นผู้มีฌานสมาธิเป็นผู้ทรงศีลทรงธรรมในศาสนาอานิสงส์เมื่อเกิดขึ้นตามลำดับของมันเลยนะคือเฮาเฮ็ดนั่นล่ะแล้วเทื่อเกิดโศกเกิดลาภเกิดหยังขึ้นมาเล็กๆน้อยๆอย่างสั่นก็เป็นอานิสงส์ของมันอยู่แล้วเป็นอานิสงส์ของบุญของกุศลตามวาระของบุคคลทานก็เดิน ตามความบริสุทธิ์ของผู้รับคือกันพระสงฆ์จึงเป็นหน้าบุญอันเลิศกว่าหน้าบุญทั้งหลายพุทธเจ้าเพิ่นบอกว่าจากสันนะสันเฮามาให้ทานถวายอิหยังก็สร้าง ถ้าเฮามีเจตนาดีแล้วบุญกุศลมันก็กลับสู่เฮาคือกัน กลับไปสู่ความเป็นอยู่กลับไปสู่โภคสมบัติกลับไปอยู่ครอบครัว ไปสู่หน้าที่การงานครอบครัวงานชาติบ้านช่องห้องหอที่ให้ที่หน้าเฮ็ดอีหยังมันก็เกิดขึ้นทำมาหากินอีหยังมันก็เกิดขึ้นราบรื่นขึ้นมาคือเก่า ได้เพิ่นว่าบุญมันคุ้มครองนะมันเฮ็ดให้เฮางามนะ คือกันนะกับการนี่ล่ะเอาเทียนเป็นที่ว่า ก่อนมันสิได้แสงเทียนมากก็ไปจังซั่นล่ะคนเฮาคือกันก่อนสิได้ชีวิตความสุขมากก็ต้องผ่านความสุขความทุกข์ผ่านความลำบากต่างๆนั้นมันเป็นรสชาติของชีวิตดอก แต่ว่าให้เฮาแนมเห็นตามความเป็นจริงว่าสุดท้ายแล้วมันก็บ่เหลือหยังจังซั่นนะถ้าบ่มีบุญนะ ก็ต้องสั่งสมเฮ็ดไปเรื่อยๆนั่นล่ะถ้าเฮา มีบุญแล้วทำบุญเป็นนิสัยแล้วโอ้มันก็สบายที่บัดนี้นะ ของที่มีอยู่ทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นบุญเบิดบัดนี้ เป็นบุญเบิดพอมันเกิดปัญญามันเกิดความฉลาด ก็ขออนุโมทนา สาธุบุญนำญาติโยมทั้งหลายที่ได้มาทำบุญในมื้อเข้าพรรษาในมื้อนี้ถวายเทียนพรรษาผ้าอาบน้ำฝนวัตถุ เขาของทุกสิ่งทุกอย่างเครื่องใช้อุปโภคบริโภค ปรารถนาสิ่งใดที่ชอบด้วยศีลด้วยธรรมแล้วขอนึกขอความคิดของท่านทั้งหลายจง สมความปรารถนา ตลอดจนขอให้พลาอานิสงส์ของท่านทั้งหลายจงเป็นผู้ให้ท่านทั้งหลายจงเข้าถึงธรรมะ มีดวงตาเห็นธรรมนำตนออกจากทุกข์เข้าถึงสุขอันไพศาลก็คือพระนิพพานในอนาคตกาลอันไกลนี้ทุกท่านทุกคนเทอญ เอารับพร ยะถาวริวหาปุราปริปุรินติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังกิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังฆปา จันโทปนาราโสยถามณิโชติระโสยถา จะปิติโหวิวาจันตุ สัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะ อภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง ภา ลัง อ้าวไหว้พระก่อน
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปัน